เพิ่นว่าฮักไม่หมิ่นมันบ่โทรเมื่อถึงพี่น้องเอ้ยกราบสวัสดีพี่น้อง
มาแล้วเราคิดอะไรอีกแล้ว
เออ สวัสดีสุภูทุกคนที่เข้ามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official มื้อนี้กะ อีกมื้อนึง อยู่ทาง บึงท้องหลาง อึ๊บเอออยู่น้ำออกจากรถจะได้ยับรถอีก มาทั้งปีมาเบิ่งทางครัวเพิ่นได้หยังกินเฮ็ดหยังกิน แม่ครัวก็หาย ยายแหลมก็บ่อยู่ อาหารการกินพี่น้อง ผัดกะเพรา แสดงว่าแซ่บเติบ ก็สิเบิดแล้ว ครับทั้งนี้ก็ นี่มะเขีย บักเขีย ภาษาไทยเอิ้นมะเขือ อีสานบ้านเฮาเอิ้นเขีย เสื้อผ้าหน้าแพรก็ซักเรียบร้อยซักสามตัวพี่น้องตากไว้ โอ้ มีหยังเฮ็ดพี่น้องตื่นขึ้นแล้วหาคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง ยุ่งสิละ ขอลอกไปเลยเอาเนาะไอ้เงี้ย เบิ่งในศาลา คือกว้างคือมีผู้ใด อ๋อ อืมข้างอัน หลับนอน ตาแม่ขายจองที่ ปกติแล้วมาอยู่ในที่ละพี่น้อง อันนี้ลบแดดลบฝนที่อยู่ในที่ละ หาเบิ่งแคบพี่น้องจัดรถจัดล่า ยับง่ายใส่ครัว แบ่งสรรปันส่วน นี่ยังเขาหานี่นะต้อง ใจเย็นมันจะได้แล้วล่ะ กำลังเลยโอ้โทษกำลังเล็งมือกันอยู่พี่น้อง ไปเวทีกันเหล็กเอ้ยมันจะตกลงมาใส่กูเด้อ กำลังเล็งมือกันผ้ากัน คุณนี่กูจอพี่น้องเริ่มหกโมงแรงแล้วกันเพิ่นว่า เริ่มหกโมงแรง ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องใกล้สิแล้วแล้ว ปาดอาหารการกินเต็มตักแท้
มาแม่มาแม่
สวัสดีค่ะ จะได้รับปลาร้าแซ่บบ่นั่นนั่นนั่นจะได้ไอ้แพ็คนึงแล้วมือนี่
มีหมูหมูไปเห็น
เออเออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เมื่อใด
ปาด
แต่ไม่กินน้ำกัน
ครับครับครับ
อ่าอ้ายแล้วกัน
ครับ มันเบะปากใจวะ
มันไม่มันใกล้
เป็นหยัง
ใกล้จะมันก็แบบน้ำตาไหลสิ
เออเป็นยังเป็นยังยังบ่ซื้อแบบตัวมันออก
หนึ่งเจ็ดจะซื้อหลายหลายหนึ่งเจ็ดเจ็ด
อันนี้จืด
ครับ
ประแดกในกรณีมันเปลี่ยนนะให้จังไหนสิอย่างเดียวเนาะ
เครียดไหน
มันเปลี่ยนยังมันใส่สมอง โอ้บ่ว่ามันเป็นอย่างมันเกิดจากที่มันอยู่ในขวด
คือเฮาเฮาออกใส่กระปุกไว้แล้วเอาใส่ตู้เย็นเด้อ หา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 กระปุกกระปุกพ่อจะใส่ เฮาเทใส่ละ คอยอัดคลิปวิดีโอ อันนี้ตัวนี้มันนัวหนุ่มกินบ้านเฮา ใส่ขวดโหลไว้ใส่กระปุกไว้แล้วก็ใส่หม่องอ่าเทิงเทิงเทิงช่องหม่องผักแหม เออบ่บ่แม่นในช่องผักกัน อะไร เก็บไว้กินได้โดนรสชาติก็บ่เปลี่ยน ครับครับแต่อยากตากแดดกันอีหยังก็สร้างตากแดดมันเปลี่ยนรส บ่บ่ตรงตะกอนมันบ่ เออทุกนี่เปิดฝาพอเลย <laughs> เต็มขวด ครับ เพิ่นก็เว้าอยู่ดอก อ่ะเดี๋ยว จ้า หายางรอก่อน ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วใกล้แล้ว ทางนี้ก็ โอ้เขาใกล้บ่ได้ย่านเล็กถือหัวพี่น้อง ออกไปอยู่ ข้างหน้าก่อน อ่ะสิพามุดไต่เวทีไป อึ๊บ มาเรื่อยๆพี่น้อง ไหว ไปไปเบิ่งทางมิกบัดนี้เพิ่นตั้งห้านมิก ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วเริ่มหกโมงแลงแล้วพี่น้องเริ่มหกโมงแลงมาเด้อมาเด้อ
เจ้าก็แจกบ่ลูก
จังหวะ ใส่น้ำแข็งเย็นๆกินเนาะ ขยับขยาย เอาไปจอดข้างนอก ก็สิให้มันกว้างกว่าเก่า โอ้ เกือบมันจะเกือบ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 มันดังซีก ต้องระมัดระวังพี่น้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน นี่มันมีแต่เหล็กเนาะอันตราย
เนี่ยลมดีแดดบ่ออก ไปบ่ได้ยำนะ เกือบตาแตกก็
โอ้ยสุยปิดแล้ว อากาศก็ คือฝนสิตกพี่น้อง ตกมากก็บ่เป็นหยังดอกตี้เดินก็คือสิบ่ จืนบ่แฉะดอกเพราะว่า เพราะว่าเป็นลานปูนอยู่ เออแต่ว่ามันสิ ชะงักกับการแสดงแล้ว กำลังติดฟืนติดไฟพี่น้องเหลือเวลาอีกอยู่สี่ห้าชั่วโมงก็ทำการแสดงแล้ว <laughs> แม่ไฟเครื่องไฟไฟไฟแสงสีหน้าฮ้าน พี่น้อง รถเทอุปกรณ์แล้วแล้วก็ทยอยออกไปจอดข้างนอก เดี๋ยวตู้ลำโพงเขามาลงพี่น้อง เนี่ยลำบากพี่น้องต้องอดต้องทนดีๆเลย ทีมงาน มองดีเด้อ เบียดกันหะกันอันตราย ให้พี่น้องได้เบิ่งให้พี่น้องได้เห็นพี่น้องการทำงาน เฮ็ดแต่เช้าๆพุ่นพี่น้อง อยู่ว่าล่ะซัวสิเป็นรูปเป็นร่างเนาะ โอ้ยคือลมบรรยากาศฟ้าเอ้ยฝนเอ้ยอย่าตกเด้อ แต่ว่าทางอีสานบ้านเฮาว่าหนาวว่าซั่นพี่น้อง อากาศหนาวมีฝนตกลิ้นพร้อม พี่น้องได้เห็นเอาจักคลิปสองคลิปก็ได้พี่น้องเดี๋ยวมื้อแลงคันมี อ่าจังไดสิเอาคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอีก เบิ่งไป เล็กๆน้อยๆก็รอแค่แหละบริเวณงาน มื้อเช้าก็พาย่างเลาะแล้วบัดนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่ง การทำงานอยู่นี่ล่ะของเวทีที่แล้วบ่แล้วแล้วยามใดก็เล่นยามนั้นล่ะเพิ่นว่าเริ่มหกโมงมื้อนี้ ตู้ลำโพงก็ขึ้นข้างนึงเรียบร้อยแล้ว เหลืออยู่ทางนั้นกำลังไปลง <coughs> อาพี่น้องจ๋าเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเด้อ ให้กำลังแรงใจแม่ยายจื้นแน่ ให้ ความอนุเคราะห์ พี่น้องป้องฝ่ายผู้เขามาชมเขามาเบิ่งทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official จะน้อยก็เสร็จแล้วพี่น้องเริ่มเล่นหกโมงแลงว่าซั่นมื้อนี้เอาให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็ มีแต่ความสุข ผู้ใดมาเบิ่งคลิปแม่ยายจื้นแล้วก็คันเดินทางไกลทางไกลก็ให้ตลอดปลอดภัยเด้อ เออผู้เจ็บไข้ได้ป่วยก็ให้หายไวๆหายซะมื้อนี้วันนี้ เออผู้ที่ซื้อเลขบ่ถืองวดสิมาก็ให้ถือจ้า ให้โชคให้หมานให้อยู่ดีไม่แห้ง ให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเฮ็ดอีใดเฮ็ดอันใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อพี่น้องผู้เขามาเบิ่งมาชม อ่ะก่อนจากกันมื้อนี้เสนอภาษาอีสานวรรณคำให้ฟังกันนะจ๊ะวันนี้เสนอคำว่าฟ้าวพี่น้อง ฟ้าวฟอฟันไม่โทสระอาวอแหวน ฟ้าว คันสองอย่าง ใส่ไม้ยะบกเข้าไปฟ้าวฟ้าว คือหมายความว่าเร่งรีบพี่น้อง รีบๆหน่อยฟ้าวฟ้าวแน่พี่น้องฟ้าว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  ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวทำ คำว่าฟ้าวนี่คือรีบเด้อพี่น้องเด้ออ้าวจบคลิปนี้ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าขาดโฆษณาเด้อให้กำลังแรงใจไม่ยายจื้นขอบบุญขอบคุณที่เขามาชมชุดนี้คลิปนี้ขอกล่าวคำว่า กราบสวัสดีค่ะ โอ้ยฝ่าเอ้ยคือขึมใช่เนาะ